สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กันทยาจะพามาเก็บเห็ดไคพี่น้อง ฝนแรก ฝนแรกพี่น้อง ได้กินก่อนหมู่เลยปีนี้ ฝนแรก ฝนตกมา 4-5 มื้อแล้วเนาะ มันกำลังเริ่มออก แต่ดอกใหญ่แล้วพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง ดอกใหญ่แล้วพี่น้อง ตรงไหนอีกเฮ้ย หลายดอกอยู่พี่น้อง พอได้แกงอยู่พี่น้อง ได้แกง ได้แกง โอ้ย ดอกใหญ่แล้ว เริ่มเฒ่าแล้วพี่น้อง เบิ่ง มันเริ่มเฒ่าแล้ว ตรงไหนอีกเฮ้ย โอ้ เหยียบดอกซะเนาะ เหยียบดอกเห็ดซะเนาะ โอ้ พี้เด้ เพอเวอร์เพอว่าอยู่ โอ้ พี้เด้ <laughs> พ่อมึง โอ้ เกือบเหยียบไปตัวนี้ โอ้ เกือบเหยียบ เอาไม้เคลียร์ๆ ให้แน่เฮ้ย โอ้ย อันนี้เอาไว้ เอาไว้ให้เขาเกลือเขาเกิด โอ้ พี่ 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 พี่น้อง ดอกกำลัง พู้นนะ นะ นี่ ดอกเขา เอาไว้ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ดอกหลายอยู่พี่น้อง เชื้อเขากำลังแตก นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เชื้อเขากำลังบานพะเวอพะเวอยู่ โอ้ย ดอกนี้ดอกเฒ่าแล้ว เบิ่งเบิ่ง โอ้ย เบิ่งเบิ่ง โอ้ย อันนี้เฒ่าแล้วเฮ้ย โอ้ย เฒ่าแล้วเฮ้ย เอาไปย่างตำป่น ถ้ามันเฒ่าแล้วพี่น้อง เอาไปย่างตำป่น แล้วก็มีลูกออก โอ้ ดอกเฒ่าเฮ้ย เมื่อกี้นี่ ว่าหันเกือบเหยียบมันฮะ ตรงมันอยู่ใต้ต้นใบยางพี่น้อง อยู่ใต้ต้นใบยาง พอได้กินพี่น้อง พอได้กิน ไปก่อน พี่น้อง คลิปนี้กะเป็นฝนแรกเนาะ โอ้ย เกือบเหยียบอีกแล้ว เกือบเหยียบอีกแล้ว เป็นฝนแรกเนาะพี่น้องเนาะ ฝนแรก เอาไว้ถ่าคลิปใหม่พี่น้อง คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันทยาแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันทยาเนาะ พอกันทยาจะได้เฮ็ดคลิปต่อไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกการติดตามเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า